ร้อนนี่ยกให้ป้าเพ็งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักเนาะเบิ่ง
งามได้ยังให้เพิ่นแน่ว่ะ
พอเพิ่นปวดแน่ติ
เอาแล้วอาบลูกโอ้โห เดี๋ยวผมนุ่มตุนกิ๊กไปแล้วมันเย็น
เอ้ยแมงมันแมงมัน จุบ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 พี่น้อง
เออ
เพราะว่าอันถ้าว่าอาบน้ำย่านแล้วนะแม่นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่ละปีเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าเบิดแล้วฝนนี่ครับมันบ่ลงมาใหม่
พ้อกันยามเช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง พบพ้อกันอีกแล้วเนาะ หลังจากที่กลับมาแต่ส่งอนนท์น้อย ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องอนนท์ก็ โอ้โค้งเข้ามาทางหน้าพี่พี่น้องเอ้ย เข้ามา เกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ลมลมมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ โอ้พี่น้องซื้อน้ำแข็งมา มื้อนี้ซื้อน้ำแข็งมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแดดมีลมมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ป้าเพ็งมาเกี่ยว น้ำอีกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังหน้าให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิดให้นี่นะก็แม่นเบิดบัดนี้เนาะ มาลุยมื้อนี้อยากให้แล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันสิแล้วบ่เนาะ มื้อนี้ก็ลมลมได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ เป็นจั่งใดคักอยู่บ่ หนักมืออยู่บ่ให้นี่ <laughs> บัดงามแต่แถวนี้บัดไปหันบัดอีกอดอีกดิ อ๋อตะร้อนนี่ยกให้ป้าเพ็งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักเนาะเบิ่ง
งามได้ยังให้เพิ่นแน่ว่ะ
พอเพิ่นปวดแน่ติ จักหน่อยมาเห็นรถ อีกอดคือว่านี่รถว้ายนี่ป้ากันเนี่ยเนาะ
ญาติญาติเป็นมื้ออื่นนี่บ่มาแล้วมื้ออื่นนี่มันยังน้อยแต่ญาติมันครบไปทั้งใหม่นะ
<laughs> สบายดีเด้อเนาะป้าเพ็งพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวอีกมื้อนี้กะ ได้จักพรวานนี่
หน่อยปลาย
ได้ร้อยไปพรเข้าเล่มเนาะ มันบ่บ่งามปานใด
ว่าได้ร้อยเจ็ดสิบเลยว่ะ
อืมอันนี้ สบายดีทางนี้
อ่า สบายดี
ลมเนาะ โดย
เนาะอ่า
น่ะน้ำเย็น
เพราะว่า กำลังบุกเข้ายองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อ้าตะ
เออ เขาก็บ่อยากงามปานใดเขาว่าว่าได้ซ้ำแถวนี่ก็สิไข่อยู่ปีนี้
ปู สำๆนี่เบิดให้ใครอยู่เนาะ
เออเขาว่าเบิดเลยน่ะนะอันนี้โดดมันโดดโอ้บ่อยากปานใดว่ะเป็นนกจะไล่บินตกลาย
อ่า นกสไลบินตก <laughs> เป็นแนวไดนกสไลบินตก
แม่น งามเป็นบ่อนเพราะว่าแถวนี้ได้ขี้หุ่นงัวมาใส่ห้าหกรถบ่หันเด้
เอ อ มันได้งามแต่หมูขี้ฝุ่นงัว
พอมันคือในน้อยหนึง
มาตู้เต้นกินน้ำเย็นมามาคู่คนน่ะนะนี่น้ำเย็นพร้อมหมากสมพร้อม
เออ แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้ชดเชยให้ป้าได้บ่นี่ยันว่าเราบ่มา เดินซื้อมาก่อนว่ายันเราบ่มายันเราบ่อยู่บ่กุ้มมื้อนะว่ะ
เออ โย่ว่าบ่ได้ได้เนาะมาสองมื้อยังบ่เห็นเนาะ
วานนี้เซ็นไว้ว่ามื้อนี้ซื้อมาให้ว่ะ
เออ
ซื้อมาให้กินเด้อว่ามื้อนี้ว่ะ <laughs> มามากินน้ำเย็นก่อน
เออว่าพักผ่อนก่อน เออ
นั่งอยู่เลดก็ได้อยู่ดอกเนาะลมอยู่
เอออยู่นี่แหล้วบรรยากาศมันดีเนาะ
อุ่นอยู่ดอกเนาะ
แม่น เขาห่มหนาวได้มันลมไม่ห่วยแบบนี้โอ้ย บ่อยากปานใดได้พอเรื่องอยู่ห่มเนาะ
โอ้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น ว่าเข้าสู่ฤดูหนาวคักอยู่
เป็นได้ไดอาบน้ำอาบในได้อยู่บ่
เออ เออก็ยังย่านอยากย่านในคืนนี้มันมืดโลดตุ้นเจ็ดแปดโมง ก็กองเขาแล้วอาบลงโอ้ เดี๋ยววงนุ่มตุนกิ๊กไปแล้วมันเย็น
เอ้ยแมงมันแมงมัน จุบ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 พี่น้อง
เออ
เพราะว่าถ้าว่าอาบน้ำย่านแล้วนะแม่นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่ละปีเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าเบิดแล้วฝนนี่ครับมันบ่ลงมาใหม่
แต่กะว่าเบิดแล้วพากันเกี่ยวรถนะมื้อนี้เนาะบ่ได้
มันนี่เกี่ยวยางเลี้ยวมันนี่บ่ได้มัดบ่ได้คนมันนี่
อื
เพราะว่าคนไปในเล่เช้านี่รถนึงแหละ
ม
อันมัดวานนี่มันเมื่อยแห้งรถขนรถเดียวจ้า
ได้ถ้าคนเกี่ยวแล้วแล้วคนบาทเดียวเลยเนาะ
เออป้าว่านี่มื้อเช้ามาให้ไปเอาเท่าเอ้ยตัว
<laughs>
ฝนบ่ตกหรอกตัวเมื่อยนะตัว
แต่เห็นตัวเดียวบ่แมงวันก็ได้
เออ
กินกันก่อน
อืม
มาได้
เอาไปสอแล้วค่ะ
เออ สบายดีตู้เต้นีโดย
สบายด ป้าลุง
อ่ะ
เกี่ยวเข่าอีกแล้วยัง
เห็น
เออ
พอแล้ว
ตัวเดียวนะแมงมันกะ
เกี่ยวอยู่นี่แหล้วยังบ่ทันแล้วอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้องเผื่อโอ้ยเบื่อไปตู้นุ่นเกี่ยวเข่าคุเมื่อคุเมื่อว่ะ
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อ เกี่ยวอีก
เปิดคลิปมาเมื่อใดก็เกี่ยวข้าวติ
มื้อนี้ มื้อนี้เบิดมื้อนะมื้ออื่นนี่อาจสิ เล่มตะกร้าพร้อมแล้วมื้ออื่นนี่เข้าตะกร้าเรือเด้
สิได้คัดกะยางไผกะยางมันได้ตัวน่ะเนาะ
บ่ได้คัดแล้วกระสอบไผกระสอบมันแล้วพ่อแม่พี่น้องไป
ฮะ อ๋อยังน่ากลัวกะยางอีกบาทดิ
เออแล้วก็เฮ็ดพันปากกระสอบแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวได้เป็นกำทิ่มใช่รู้แล้ว
เออ เฮ็ดแบบนั้นเลย
ไม่นั่นแล้วมือเขามาปั้นก็เทอาแล้วล่ะ
ตายเนาะ
มาได้เอาขึ้นไปเทใช้แยงไว้ได้เห็นป่ะเนาะ
เทจะแยงว่าโยมันแห้งอยู่มันกรอบหมดแล้ว
อืม อย่ามันบ่แห้งได้ติ
เออ
ห่วงมันจะขาดแหละเนาะ
เอ อ
กรอบเลย
เด้อประเภทเลย
มาเด้อป้าเพ็งเอ้ยซื้อมาชดเชยได้มื้อนี้นะ
เออ แต่แต่ก็
เอ้ยเกี่ยวให้นี่แล้วก่อนบ่เฮาจังโง่มาใส่ให้นี่
เออแนวมันได้น่ะ
ปุ๊น้ำ
เออ
อืม
เออแล้วแล้วนี่คนนะเออพอดีแล้ว
น้ำกินนะ
เนี่ยนี่จะถึงลงไปที่
นั่นแหละแล้วหรือว่านั่นบ่
บ่เอาไปแล้วได้จะไป
กินกาแฟก็กินกาแฟก่อนก็ได้แล้วจังกลับไปพุดเอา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 บ่ได้กินเลยเนาะเอา
โอ้น้ำมา
<laughs> หลุดเบิดแล้วก็เทใส่เพิ่มอีกมันเต็มเด้
มันนั่นแหละยุบขามันมันรุดพุดอยู่
อ้าว ไปพี่น้องเอ้ย
ตื่นมาตุ่มไปตุ่มเนาะ ตุ่มมา
เกี่ยวข้าวอ่ะ เกี่ยวข้าวท่า
บ่าบานก็คือคือแบบเกี่ยวไว้ไว้อยู่เนาะเฮือนเฮากันเนาะ
มานี่แตนตอดโดดมือไข่อึ้งดึงพี่น้องเอ้ย มันก็เสียแต่หม่องเดียวนั่นเนาะหม่องใกล้ข้างหน้าตัวนั้นแหละเนาะ
ไปว่า สมแล้วมาสมมันนี่มันมันสมแบบนี้แล้ว
สุดๆเลย
ใครนี่เปิดนี่ สมน้อยนี่มาแล้วเนาะ ไปหน้าเหนื่อยเต้นเด็กเลย
มาแล้วยังอยากสุ่มอยู่เลยปะ ยังบ่หวานปานใด เห็นมันบานเลือกเอาหมากแห้วๆอยู่ยังหวานอยู่ ยังยังสุ่มอยู่นะ
ดูดเลยสิ คือมันดูดไปแล้ว จะดูดจะลำบาก
เกี่ยวชุดตัวนี้ได้จังนั่นติ
แต่ชื่อน้ำชมก็มึงนะเสร็จ
โอ้น้ำส้มแบบอันว่าเป็นแบบคือนั่นน่ะบ่
เป็นขวด ข้างเบิ้งยืนเข้านะ มันกระตื้นนี่เบาอยู่อะ
เบิดน้ำหนักเหรอ เขามันพอดี เกี่ยวหวานกว่านี้ช่วงมาช่วงเขายังสิลงทุน
อืม
เขาน่ะมันได้นะอันแกคืออ่อนๆคือแกอยู่ในโกพวงอย่างมีเขียวในนึงนั่นนั่นแหละตึบตึบรถน่ะ
อันนี้ อันนี้ห่วงนะหมากน่าจะสิล้นนะติ
เออรุ่นนั้นน่ะตึบรถน่ะปีหน้าเกี่ยวรุ่นนั้นรถบ่
อุ้ยมันเดินบ่ทัน
ปีใดที่แบบ
เพราะว่าสิเฮ็ดให้ทันได้เพราะว่าปีมานี่ใช้ของงานเด้
ได้ค่ะ
บ่เอาเลย
ตาได้เดียวเสียใจเขาง่าย
เนี่ยแบบนี้เมื่อยโอ้
ผ่านไปเขาง่ายค่ะ
บ่ได้ค้านจังนี้สิเท่าหรอก
ผ่านขาเขาง่าย
มัน เนี่ยมันหลายๆดอกข้าวงานมันแซ่บ
แต่ว่าน่ะย่านมันบ่งามน่ะ
โอ้ยบ่เหลือยังตันกว่านี้ดูเอ้ย
ใครเนาะ
เอาใส่เบิ่งบ่ดีเลยเนาะเพลงปีนั้นเนาะ
เพราะมันเป็นของงานเราเตะเลย
เออของงานเราเตะอันนี้มันมันบ่แม่นธรรมดานี่นะ
ของงั้นเราแตกว่ะเอามาใช่อ่ะ
อ้าวมันบ่แม่นของงานเราแตกเดี๋ยวนี้นะ
นะ
เมื่อมันเอาปีมันจ่ายออกมาเนี่ย
โอ
อืม้
เนี่ย
พวงยาวใช่
เออรถเปลี่ยนมา
โอ้รถเปลี่ยนมา
กระตก
อ้าวเพิ่นคือมาจอดอยู่
คือมาจอดอยู่เทียงครับบ่
แตนตอดโอ้เมื่อรถอันนู้นเห็นรถเป้าให้ อันนู้นว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นเป้าให้เดี๋ยวมันก็เศร้า
ไปรอได้
เพิ่นเว้าได้ จะเห็นมือแม่ไข่เบ่งอึ้งยึงอยู่ว่า
เพิ่นบ่ได้อยากมานอนนาบ่บัดนี้
แอบบ่ได้เว้าแนวใดเด้มื้อนี้
อืม
แต่เก่ายังมาบ่
คือบ่ได้ว่าแนวใดคุณแลถ้าฮอดวันเสาร์คุณแล ตื่นมาเป็นมื้อใหม่คุณแลเพิ่น
มาเวียดนะบ่ ฮะ
เราอวยรถเรามาบ่ได้เรามาบางพักกันบางคนไหนบ่ได้ก็
สิถามหา
มันได้เนาะ
เออกระตกกระติกขึ้น
เล่นเกี่ยวกับทางนั้นได้อยู่แล้ว
เห็นหน้ามา
มันรู้จักเนาะรถนี่
คือฮู้จักแล้วที่ว่ารถเปลี่ยนหมาเฮารถ
เออ
จัก
เพิ่นแล่นไปได้อเขาเสียเพิ่นไปเฮ้ย
เป็นไปย่านเนาะ
ย่านบ่
หลานสาว
โอ้แล่นแล่นอยู่กลางทุ่งเลยเนาะ
โอ้ย เปลี่ยนบ่บักทางน่ะ
โอ้ไปเปลี่ยนแล้วก็บ่มีจัก
เออ เออแม่น
ยังไม่ได้มาให้ตู่
อืม
เออยังบ่ได้มาเนาะ
หน้าพอบางใช่บ่ มันสิออกนอกจมพุ่น
ไปเจอนี่นะโทรบางเนาะเนาะ เขามีมาเปลี่ยนไปจัก
อืมนั่นเราโทรได้
สิได้บ่มื้อนี้เนาะบ่ได้ก็ยังน้อยนึงนะเนาะ
อืม
อืม บ่ได้
ฮะ เนี่ยบ่
แล้วบ่
ไปอยู่จ้ะ โอ้
บ่ได้แต่ตะกร้า
หากแม่นก็มึงได้เพลงไอ้มุมนั่นก็บางเนาะ
คือบ่รับปากให้แน่ตะกร้านะ
มุมนั่นก็บางมานาเท่านี้นี่เนาะ คือตัวนี้ก็สิมานาถ้าอ่านแถวอ่างลุ่มที่มาคืนพ้นกับบาง
จำจำนี่เบิดก็ใครอยู่
แถวนี้นะ นี่นะแถวนี้นะได้คู่หนึงได้นี่ เกี่ยวขึ้นไปนี่มันโดนน้ำพอดีเมื่อลูกผู้ชายไปอีก
แต่ว่ามันก็เสีย เสียบ่หลายปานใดมันก็เสียตัวนั้นเนาะ
ว่าพ้นลูกผู้ชายว่ามันบ่มีน้ำมันยามันเฮ็ดเป็นเนี่ย
เสียสองงาน เสียสองงานเทิงนั้น
อืม
น้ำบ่เทิงเราไปจักนั่นก็เราจึงตาย
ไหน
สองงานเทิงนั่นแหละ
บ่มันถึงอยู่มันหักมันดินแห่เด้มันเป็นนั่นเขาไหลลงมาพี่เบิดเลย
อืม ดินแห้งดินใหม่เนาะ
อ่า เอาหน้าแปลงใหม่เด้อ
โอ้ลมแล้วพี่น้อง ลมออกแล้วบาดนี้ อ่า บ่ได้มีเปอร์เซ็นต์ผลนะ
บดผลบดลมเลย
หมดลมอย่างเงี้ย
บ่ย่างก็ได้ผล
ก็มีใคร
อืม หมดแล้วอ่ะ
เกี่ยวไปน้ำละแวงไปน้ำพี่น้องไอ้มื้อนี้
อ๋อว่านี่มื้อนี้มาตอดซ้ำดิเด้
อ่า
เข้าสู่ฤดูกาล
เฮ้ยงามตัวนี้
เข้าสู่ฤดูหนาว
ไหน
อ่าทำได้โตดแล้วก็โตดอยู่เรื่อยๆพี่น้องเนี่ย น้องนนท์สิให้เบิ่งเบ่งอึ้งดึงอยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี่เบ่งกว่านี้แล้วมื้อนี้มื้อนี้ไข้แน่จักหน่อยมื้อนี้เอายาเขียวใส่น้ำ เกี่ยวไปเกี่ยวมาว่าสิรอดแล้วปีนี้ว่าสิบ่ถึกแล้ว ว่าสิบ่ถึกแต่ตอดแล้วปีนี้ยังบ่รอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สองห้างสองมือเลย
อ้า ป้าบัดนี้พากันไปเริ่มต้นอยู่พุ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ คะนาน้ำป่าเพ็งพุ่นเนาะ มาเริ่มต้นอยู่พี่พี่น้อง
คิดถึงจะมาเกิด
อืมข้าวอีก๊อต กินได้กาแฟนะป้า อืม หยั่วเช้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย
จะเมื่อยที่ไหนจะทีเดียว จะเมื่อย
เกี่ยวสุดคะนานั่น
จะเมื่อยกินน้ำนะวะ แค่นี้กินกาแฟถ้าได้กินน้ำ
ยังไม่กินน้ำบ่
ยินใส่อีกแล้วบ่กาแฟ
เออ ถ้ามือกินน้ำได้เขาก็
อืม ตา
บุกเข้าอีกอดบาด แถวนี้มันเปื่อยถึงภาควงานโอ้ยว่ะมันสิบ่ได้ก็ย้อนนี่แหละบาดนี่ว่ะ
มันถึกภาคบ่
อืมเปื่อยลง มองกันเข้าที่ตั้งท้องกันเลย
อ่ะ
มันดีทอได้ก็แน่เนาะน่ะเนาะ
เออมันเป็นบางหันแล้ว
บ่งมากก็บ่งามปานใดเนาะ
เนาะเปล่าเนาะ
บ่สมบูรณ์คืออัน
ยังดีอยู่ว่าได้ก็นะ
บ่สมบูรณ์คือมันบ่เป็นหยังเนาะ
เนาะ ลังบอนนี่หย่อลงเลยเลย
อืมน้ำน้ำตัวนี้กันน่ะ เอาบ่น้ำแข็งอยู่ตุ ยาแล้วที่มันเปื่อยอย่างเทที่นี่เนาะ คือ มื้อนี้ก็บดๆแดดๆเนาะมื้อ
เออ
คือฝนตกมันหกลมหมดจ้ะมันไม่หลายแท้ หมดลุ่มอยู่เลย
แต่ว่าบ่ดมเลยเลยติ
อืม
อ่าบ่ได้เนาะให้มันเปื่อยก่อน
<laughs> ใช่ก็ช่างเกี่ยวเป็นเนาะ
เกี่ยวได้บ่
อืม
อืม
แล้วเลย
ดึงไผดึงลาว
แพ้ไปแพ้มันเลย
บ่ได้กินดอกให้เกี่ยวอีใช่
เป็นยังบ่บ่ได้กิน
มันจะเกาะมือขาดนั่นเด้
บางทีมันเป็นยัง
จังได้น่ะ
อืม
เกี่ยวมันกี่เตนมันหักออก
อืมจนแน่มื้อน่ะเกี่ยวคือเป็นหยังยากมามื้อนั้น
นั่นนะหักได้
เตนมันหลุดไปนำ
เฮ้ยเดียวกันนะ
มาพี่น้องเอ้ยลุยต่อเฮาบัดนี้
แต่ว่ามันหักได้
เล็มอีกอดบัดนี้
ต้มเนี่ย
อืมพุ่นน่ะเท่า วิทย์หม้องเป็นพักพุ่นน่ะเนาะจังไปฮอดหม้องมันคือๆแน่พี่น้องเอ้ย เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กันจะได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อเกาะมือเด้อ <laughs>
มือมือนี้ครับมืออื่นก็เบิดแล้วบัด
บางว่ามื้ออื่นสิได้แต่เก็บซื่อๆแล้วเนาะ <laughs> ฮะ
แล้ว นี่ไหน ยังแอวก็มันนี่นะ
เอาละละว่าว่าสิว่าให้ลืมยังบ่ลืม <laughs>
แอวก็มันนี่
เว้าไปว่าให้ลืมยังบ่ลืมอยู่
ยันเป็นมื้อวันอาทิตย์พุ่นได้ที่จบแอวก็มัน
อืมนี่เราเอ้ยเนาะปะตะกร้าเรามันเป็นในนั้นบาดเป็นขี้ขะโยบาด อามาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปแล้วเนาะไปเด้อป้าเด้อ
โอ้ยสบายด
โดียสบายดีสองเท่ายังกินอยู่
สบายดี
บาย
โดย <laughs> ไปสู่กันต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยาวๆว่าอยากให้แล้วเนาะ สบายดีเด้อป้าดุงเนาะ